สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER วันนี้นะครับมาชมนะครับรถกระบะเข้าใหม่นะครับเป็น สี่ ประตูผ่อน หกพัน กว่าบาทนะเนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะครับแบบคุ้มๆคันนี้จัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับก็จัดฟรีดาวน์ลูกค้าฟรีค่าจัดเข้าโอนภาษีพรบนะครับทางเราขอดูแลให้นะครับถ้าสนใจก็โทรได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER นะครับคันนี้ปี สิบเก้า นะขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าถูกมากเดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยนะครับตัวนี้ โตโยต้า Hilux Revo นะครับ Double Cab สองจุดสี่ นะครับ J Plus ปี สิบเก้า Z Edition นะนะครับเนี่ยนะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยสีดำนะครับตัดกับโครเมียมสวยกริบนะครับคันนี้ตาไฟนี่บอกว่าใสกริบๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะตัวนี้มีให้มาครบเซตเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะก็จะมีโป่งข้างให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้แม็กนะใส่เข้าไปตัวนี้มันจะไม่ล้นมากนะครับเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับสวยๆเลยมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่ล้นมากนะครับเขาเรียกว่าไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะแต่แต่งซิ่งเข้าไปแล้วก็สวยนะครับอ้าวมาดูนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมตัดกับดำนะครับมือจับของเขาจะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะนะครับตัวนี้สวยกริบเลยนะครับ อ่านะครับเบาะของเขานะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับเดี๋ยวพาชมอีกทีหนึ่งนะครับภายในของเขาจะเป็นโทนสีนี้นะนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับมาชมด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ Z Edition นะครับจะบอกชัดเจนนะครับ มาดูนะครับไฟท้ายของตัวรถเขานะเนี่ยนะครับ ไฟท้ายตัวรถนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับสวยกริบเลย อ่าสวยมากนะครับ ตัวนี้เปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเนี่ยจะมีไฟเบรกออกตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้เลยแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหกริบนะครับคันนี้ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายเดี๋ยวพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมานะครับมาชมนะครับภายในของตัวรถคันนี้นะครับโทนเขาจะออกเป็นสีดำนะครับคันนี้จะได้เกียร์หก speed นะเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะนะครับเดินเครื่องด้วยน้ำมันดีเซลนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับเพราะเป็นตัว J Plus แล้วนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะนิ่มไหม โอ้ชึ่งเดียวติดเลยนะเพราะว่ารถค่อนข้างที่ยังใหม่อยู่นะครับแอร์ก็เป็นปรับ manual เอานะครับแบบนี้นะครับแอร์จะเป็นปรับเอาแบบนี้นะครับ อ่าไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับตัวนี้ไม่ซีเรียสนะครับก็คือซีเรียสเรื่องค่างวดนะค่างวดถูกมากนะครับได้ปี สิบเก้า ด้วย สี่ ประตูด้วยโอ้โหจบเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องเสียงก็จะเป็น เอ เอฟ เอ็ม ได้นะครับเปิดเครื่องเสียงได้นะครับ เอ เอฟ เอ็ม นะครับสวยกริบนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับข้างหลังเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะกว้างไหมไปชมกันครับมานะครับมาชมนะครับเนี่ยนะครับด้านหลังด้านผู้โดยสารข้างหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับเนี่ยเขาไม่ชนหัวไม่ติดนะตัวนี้มีที่จับให้ด้วยนะเนี่ยสำหรับขึ้นลงง่ายนะครับสำหรับผู้ข้างหลังนะครับ สวยนะครับคันนี้มีที่แขวนถุงด้วยนะครับข้างหลังนะครับมีที่ช่องใส่ของให้ด้วยซื้อคลิปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ่ะมามาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนี่บอกว่าสวยกริบเลยนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะนะครับแต่ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยรถคันนี้นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะนะครับดีเซลนะครับสี่สูบสิบหก วาล์วมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ข้างในนะครับผู้โดยสารนั่งข้างในเนี่ยก็จะมี ถุงลมนิรภัยนะครับครบเซตเลยนะครับระบบความปลอดภัยภายในของตัวรถนะครับระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับเนี่ยมาดูความเดิมของเขานะครับ คัดมาอย่างดีนะรถนะนะครับแต่ละคันเลยของเรานะครับจาก SOMYONG CARCENTER นะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับดูคานหน้าของเขานะครับจะมีรหัสบอกชัดเจนเลยนะครับสวยกริบๆแบบนี้เลยนะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมนะครับมอกยังอยู่ครบเซตนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวใครได้ไปถือว่าคุ้มฝากระโปรงเดิมนะครับดูจากแผ่นกันความร้อนนะยังกริบอยู่เลยนะครับการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับใครนะครับสนใจต้องการอยากจะได้งวด หกพัน กว่าบาท สี่ ประตูปี สองพันสิบเก้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าท่านใดอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการรับทำสัญญาให้ลูกค้านอกสถานที่ทั่วประเทศจัดส่งทั่วไทยออกรถได้ทั่วประเทศสำหรับคลิปหน้านะครับ จะนำคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมงวดราคาถูกๆนะครับรถปีใหม่ๆกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ